นี่นี่เออนี่เห็ดโอ้นี่อันนี้อันนี้อันนี้งามเลยนี่ งามเลยนี่นี่มันตูมนะติ๊กนี่
เออแม่นๆเจ้าพนักงานเฮ็ดนะ
อ่าเห็ดปวก
แต่เคยเห็นแต่เพิ่นไปหาเห็ดปวกหา
เห็ดปวกมันสิออกเวลาใดครับ
ข้างๆเฮือน
เวลาฝนตกบ่
เวลานี่แหละฮ้อนๆเอา
ฝนตกแล้วเอาเอาเนี่ยบ่ มืออื่นนี่ออกบ่ กลับมาหาคือเก่า
อันนี้บ่ได้อันนั้นดอกกันทีมร้านไว้ก็เห็นเขาเจ้าได้
สิปอกแกงนี่เนาะบัดนี้เนาะ
จ้าสิอันล่างแล้วก็เซตู้ไว้
เป็นแต่แซ่บเลยแกงสดๆเนาะ ได้ติ๊กนี่แกงสดๆนะ
เงืดว่าอันหาเฮ็ดจะได้หาอันอันอันใกล้ๆง่ายดีแต่เขาเจ้าไปหาไปอยู่
โอ้คันคันแม่นเอาไปขายนี่ได้หลายร้อยได้เนาะ
ได้สี่ห้าร้อยอยู่นี่
อ๋อ โอ้เห็ดปวกครับ
ว่าแต่ท่านเขา
ตาสะอ่อน
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนครตะลอนทัวร์ช่องที่จะพาพี่น้องไปดูสถานที่ท่องเที่ยว วิถีชีวิตชุมชนประเพณีวัฒนธรรมและการเกษตรพอเพียง ช่องที่หลากหลายแต่ได้สาระมาครับมาเรียนรู้ไปด้วยกัน
เอาตอนนี้นะครับผมนครตะลอนทัวร์นะครับ กำลังขี่รถ เลียบริมรั้ว ของวัดพุทธนิมิตภูข้าวนะครับ นี่ครับ อันนี้คือลงไปบ้านโน่นศรีสวัสดิ์นะครับนี่ครับ ผมเคยขึ้นมาเท่านึงแล้วครับยายติ๊ก นะครับ อันนี้เป็นมุมโค้งหน่อยครับของรั้ววัดนี่ครับคือรั้ววัด นะครับ นี่ครับเป็นรั้ววัดนะครับที่เห็นต้นไผ่ ต้นไม้หลายๆนะครับนี่แหละครับเป็นรั้ววัด นะครับอันนี้เป็นวัดพุทธนิมิตภูข้าวบ้านนาสีนวล ตำบลสหัสขันธ์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เมื่อนี้นะครับผมนครตะลอนทั่วนะครับพามาเบิง ตามเบิงหมู่บ้านนะครับร่องรอยของหมู่บ้าน อยู่ริมเขื่อน ลำปาวนะครับ ในตำบลสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ อันนี้เป็นขายอินทผลัมเลยยาย นี่ยาย นี่ละสวนอินทผลัมแล้วนี่นะ โอ้หลายอยู่เนาะสวนอินทผลัม รถจอดหลายแต่บ่หลายต้นเลยเนาะ สวนอินทผลัมครับเมื่อกี้แต่บ่กล้า ลงไปนะครับ ย่านโควิด นะครับ อันนี้เป็นโรงเรียนบ้านนาสีนวลนะครับที่เห็นนี่แม่นบ่ยาย นี่นี่นี่โรงเรียนบ้านนาสีนวลนี่นี่นี่ นี่ครับโรงเรียนบ้านนาสีนวลอยู่ติดวัดพุทธนิมิตรภูข้าวนี่ครับ
นาสีนวลโศกทราย
เออบ้านนาสีนวลโศกไส้นะครับเป็นสองบ้านบ้านโศกไส้กับบ้านนาสีนวลอยู่ติดกันนะครับ นี่ครับเป็นอาคารเรียนแต่ว่าปิดครับช่วงนี้
แต่ว่าคณะครูมาทำงานอยู่นะ รถครูเต็ม
สนามบาสครับสนามบาส เอาครับเมื่อนี้พาพี่น้องเลาะเบิง อ่าล่องลอยของหมู่บ้านนะครับที่อยู่ริมเขื่อนลำปาวนี่ครับบ้านนาสีนวล นี่ครับเขาบ้านนาสีนวล นะครับซึ่งคลิปก่อนเนี่ยผมได้พาพี่น้อง มาเบิ้งแหละครับลงไปเบิ้งท่าป่าบ้านนาสีนวลนี่ครับ เขาบ้านนาสีนวล เมื่อนี้นะครับสีเริ่มต้นจากบ้านนาสีนวล นะครับ ไปบ้านสิงห์สะอาด บ้านคำเตยนะครับเลาะเขื่อนลำปาวไปเรื่อยๆนะครับอันนี้บ้านหน้าสีนวลนะครับนี่ อาดป่าอย่างเลย ไม่ใช่ คือลมลื่นดีหน้าสีนวลนะครับนี่ นะครับ โอ้เป็นถนนลาดยางนะครับก็ถือว่ามีความเจริญนะครับอยู่ใกล้ๆอำเภอสารขันครับ อยู่หลังวัดพุทธนิมิตรภูข่าว นะครับ นี่ครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับอยู่เขื่อนลำปาว ริมเขื่อนลำปาวครับนี่ครับ นี่คือบ้านหน้าสีนวลนะครับ นะครับอันนี้เลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปนี่คือสิไปบ้านสิงห์สะอาดนะครับ นี่ครับผมจะออกจากบ้านหน้าสีนวล นะครับ ตำบลสหัสขันธ์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นะครับสิไปบ้านสิงห์สะอาดครับบ้านนี้ นะครับ ไปบ้านสิงห์สะอาด นี่ครับออกมากับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับของท้องที่ท้องนาอ่าท้องท้องหน้าปลูก นะครับป่ายางปลูกเขานะครับถ้าลุ่มๆก็ปลูกเขา นะครับถ้าสูงแน่ก็ปลูกยางปลูกมันสำปะหลังนะครับ เศรษฐกิจดีบ่ใหญ่เห็นวิวดีพุ่นวิวอันนี้เป็น เป็นภูสิงห์นะครับที่เห็นอยู่นี่ครับเป็นภูสิงห์ด้านหลังภูสิงห์ นะครับ แต่มีถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับจาก สารคามไปสมเด็จครับสิอยู่อยู่ข้างซ้ายมือของผมนี่ครับอันนี้เป็นถนนระหว่างหมู่บ้าน นะครับอันนี้เป็นถนนสิไปบ้านสิงห์สะอาดนะครับ ซึ่งอยู่ในตำบลสหัสขันธ์คือกัน นี่ครับ สวนยางครับสองข้างทางสวนยาง แต่ว่าทางพี่นี่เรียกเป็นผู้สิงห์นี่สวยงามเลยครับนี่ นะครับ อันนี้แม่นหยังเขียนว่างเลยนี่ ห้วยยางอึ่ง ห้วยย่างอึ่ง ซื้อไหมห้วยย่างอึ่ง นี่ครับสวนยาง หลายปีเลยสวนบักใหญ่เลย นะครับ อันนี้คือถนนจากบ้านหน้าสีนวลนะครับ มาบ้านสิงห์สะอาดตำบลสหัสขันธ์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัด กาฬสินธุ์นะครับ อันนี้เป็นผู้สิงห์นะครับนี่ผู้สิงห์ นี่นะครับบ้านสิงห์สะอาดฮอดแล้วครับนี่นี่คือบ้านสิงห์สะอาด บ้านสิงห์สะอาดนี่เกือบติดถนนเลยครับ ถนนที่จากสหัสขันธ์ไปสมเด็จ เพราะว่าเห็นโรงเรียนบ้านสิงห์สะอาดอยู่ติดถนน สหัสขันธ์สมเด็จเลยครับนี่ครับ โอ้บ้าน บ้านมีแต่หลังยังไงครับนี่ครับป้าดบ้านสวยเลยครับนี่บ้านสวย นะครับบ้านสิงห์สะอาด จากสิงห์สะอาดผมจะไปบ้านข้ามเตยนะครับ บ้านข้ามเตยสงสัยเส้นนี่นะมั้งแม่นไม่ได้นี่
เส้นลงไปเลยนะ
บ้านคำเตยเดี๋ยวต้องถามนะบ้านกับบ้านนี้
อันนี้ก็สอดคือเก่าไปทางนี้สอดคือเก่า
อันนี้เป็นสอดสารขันเลย ข้ามเตยที่อยู่ทางพี่
เอาจะเลี้ยวขวาสั่น เลี้ยวขวา
ว่าที่ถามคนกะบ่เคยมีคนมาเลยครับ
นี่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 เลี้ยวขวาตรงนี้ นี่ลงขวาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามกันว่า ไปบ้าน บ้านข้ามเตย แม่นบ่ มีคนบ่ นี่ติ๊กยายถามมานะ นี่ ไปบ้านข้ามเตยไปใส่มา
หน้าบ้านข้ามเตยไปทางไหนจ้ะ บ้านข้ามเตยว่าสั่น บ้านห้วยเตยบอกไปทางไหน จ้า โอ้ขอบคุณหลายๆจ้ะ จ้า ห้วยเตยโอ้ขอบคุณหลายๆจ้ะ
บ้านห้วยเตยเนาะ
เออ
นี่ไหม
นี่ไปนี่ไปปั๊มน้ำมันเลยว่าสั่น อ่ะถอยก่อน
มันเป็นข้ามเตยเนาะห้วยเตยเนาะ
บ้านห้วยเตย
โอ้เบาซื้อผิด ห้วยเตยบ่
จะถึงปั๊มน้ำมันก่อนนะ
ครับกำลังอยู่บ้านสิงห์สะอาดนะครับ ก็เป็นบ้านเล็กๆนะครับแต่ว่า ไม่ใช่บ้านหลังใหญ่ๆ เป็นระเบียบก็ตากผือครับอยู่ถนนนี่ นี่ครับเป็นผือเป็นไหลเป็นไหลเนาะตากไหลตามศาสตร์ นี่ครับ เดี๋ยวนี้โควิดนะครับไปไสก็เงียบนะครับผมนครตะล่อนทั่วครับยายตีกะ มากับบนลงรถเลยครับก็ขี่รถเลาะไปจังซี่แหละครับ
อยู่ในปั๊มน้ำมันนี่ก็เลี้ยวซ้ายไปเลยนั่นดิ
โอ้
ถอยซะก่อน
เดี๋ยวมีมอเตอร์ไซค์มา
อืม
เอามอเตอร์ไซค์ก็ไปบ้านห้วยเตยซะนะ มันเป็นค่ำเตยเนาะ เดี๋ยวครับลงลงเส้นแล้วก็ถอยซะก่อน
เออนี่นี่นี่นั่นดิไปกับไปกับมอเตอร์ไซค์อ่ะดิ กระเซ็นเฮ้ามานะ
โอ้นี่ป้ายป้ายมีอยู่นี่ไหม
อืม นั่นไงบ้านห้วยเตย
นี่ป้ายมีอยู่แต่เป็นป้าย น้อยๆครับนี่ บ้านห้วยเตย นะครับ สังเกตป้ายนะครับน้อยๆ เอาเลี้ยวไปตามป้ายครับ ไปบ้านห้วยเตย นะครับลงไปนี่นะครับจากบ้านสิงห์สะอาดไปเลยครับ นะครับผู้คนกับบ่มีนะครับบ้านก็เงียบๆนะครับยุคโควิด นะครับผมก็ย้ายตีกะมากกับขี่รถเลาะอย่างนี้แหละครับลงกะบ่กล้าลงหมดเลยครับ นะครับคุยครับ พี่น้องที่บ้านก็ห่างๆครับรักษาระยะห่าง นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับต้นบักลำไยตัวนี้ โอ้หัวบ้านไหมยาย คือสวยแต่นี่ไหม
บ้านสามหลังดิ
บ่ นี่ก็จะเป็นทุ่งนานะครับนี่ โอ้ทางห้วยเตยนี่ครับ ภูคักพอสมควรครับนี่
ฝนตก ฤดูฝนไปสิ
ที่เลี้ยวเห็นนี่คือภูสิงห์นะครับนี่เป็นด้านหลังภูสิงห์นะครับ อ่าด้านหลังภูสิงห์ ถ้าด้านหน้าก็จะเป็น ตัวอำเภอสหัสขันธ์ครับ นะครับอันนี้เป็นด้านหลัง ด้านหลังนี่คือเลาะเขื่อนลำปาวนะครับ นะครับเป็นบ้านที่อยู่เลาะเลาะหิมเขื่อนลำปาว นะครับเมื่อนี้ผมกับยายติ๊กพาพี่น้องมาเบิง บ้านที่อยู่แถวหลังเขื่อนลำปาวนะครับ นี่สิไปบ้านบ้านห้วยเตยนะครับบ้านนี้บ้านห้วยเตย ผมออกจากบ้านนาสีนวล มาบ้านสิงห์สะอาดนะครับแล้วมาบ้านคำเตยโอ้ป้าอย่างย่ายนะป้าอย่าง
นะ
ป้าอย่าง
อ่า
อินทผลัมบ่
บ่แม่นจ้ะอันนั้นอันปาล์มจ้า
ฮะ ปาล์มบ่
ปาล์ม
อ๋อคือต้นใหญ่เลยนะ
มันไก่ภูไก่เชิงเขา
อืม
ดินงามเขาเขาเจ้ากำลังงามเขาวานหน้าวานได้ดิ
โอ้ช่วงนี้ถนนดีแล้วนี่เนาะ
หน้าวาน
ถนน
ถนนปูนซีเมนต์จ้ะ
ถนนลาดยาง
ปูนซีเมนต์นั่นน่ะ
โอ้ถนนปูนซีเมนต์ โอ้ปลายังอุดมสมบูรณ์ก็เป็นปลาดูตัวนี้ปลาดู
เป็น เป็นเขตเศรษฐกิจหมู่บ้านเศรษฐกิจนี่นี่ ไกลริมอ่าป่า
ไก่เขื่อนลำปาวเนาะไก่ภูเขาไก่เขื่อนอันนี้เป็นทุ่งนาครับ
ไกลภูเขาอ่ะ ไกลภูเขาดินมันสิดีตัวจ้ะ
ถ้ามอง
ส่วนมากเพิ่นเฮ็ดหน้าวานเบิดเด้อนี่สังเกตนี่นะ
อืม นี่ครับถ้ามองได้เป็นลุบๆก็เฮ็ดนาครับมองได้โน่นๆก็ปลูกยางปลูกมันไป โอ้นี่เป็นสวนเศรษฐกิจพอเพียงบ่สวนกล้วยนี่แหม
ปลูกกล้วยสลับพร้อม
โอ้เป็นแต่ลงเบิ่งเด้อ นะครับอันนี้เป็นถนนระหว่างบ้านสิงห์สะอาดนะครับไปบ้านห้วยเตย ตำบลสหัสขันธ์นะครับอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ป้ายังย่ายเนี่ยป้ายางบ่
อันนี้ยางพารา
นะครับเป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับที่มา บ่เคยมาจักเทื่อครับบ่เคยเข้ามานะครับบ้านแถวนี้ นะครับก็เป็นครั้งแรก นะครับบางเทื่อก็สิตุกคุกคักคักนะครับหลงทางแน่
พื้นที่ส่วนใหญ่ปลูกยางพารากับมัน
อืมยางพารามันนี่เป็นยางพาราครับสองข้างนี่ครับข้างนี้เป็นยางพาราไหมข้างนี้เป็นมันสำปะหลัง
กับมันสำปะหลัง ยางพารา สลับอ้อย
อืมอ้อย
สลับว่าเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนี่
ถือว่าเศรษฐกิจดีเนาะยายเนาะโอ้นี่แม่เขาก็งาม
อ่า นอกจากเฮ็ดนาแล้วเพิ่นก็เฮ็ดสวนอ้อยสวน ยางแล้วก็สวนมัน
นะครับ
สามอย่างนี่แหละจ้ะ
เป็นนี่สวนยางครับสวนยางอันนี้สวนยางอันนี้สวนอ้อย นะครับเป็นบ้านเล็กๆครับอยู่อยู่ติดเขื่อนลำปาว
บ้านห้วยเตยนี่
ตรงไปพุ่นบ่
ตรงไป นี่ประตูโค้งเลยนี่
โอ้ทางนี้ไปใส่นอนี่ อันนี้เป็นบ้านห้วยเตยนะครับ เดี๋ยวว่าพี่น้องเบิ้งไปเรื่อยๆป้าอ้อยนะครับเบิ้งธรรมชาติสองข้างทาง นี่แหละครับยามโควิดระบาดกันลงรถบ่ค่อยได้ครับ บางเทื่อก็รักษาระยะห่างครับ โอ้นี่ปลาบักม่วงหมดยายนี่
แม่น
โอ้มีหลายแนวครับนี่ โอ้ยต้นยางขึ้นใหญ่เลยไหม
โอ้แก่คักแล้วนี่
ว้าโถ
นี่ ปลูกหลายปีแล้วนี่เป็นยี่สิบปีแล้วนี่ บ่ต่ำก็ยี่สิบปี
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับป่ายางขึ้นใหญ่เลยครับนี่ป่ายาง
ทางซ้ายนี่น้อย แล้วก็ปลูกเอา
โอ้ป่ายางใหญ่เลยครับนี่ป่าอายุบ่แม่นหลายปีเป็นยี่สิบปีแล้ววะนี่ไหม โอ้สลับป่ายางสลับป่ามันสลับป่าอ้อยสลับป่าข้าว
นี่ก็มา ทางซ้ายประมาณสิบ
นะครับเป็นพื้นที่เศรษฐกิจดีมีหมดทุกแนวครับนี่
ปลูกกล้วยอยู่ใต้ต้นยางพาราพร้อม
ปลูกกล้วยต้นใต้ต้นยางซ้ำยางใหญ่ ก็กินกล้วยก่อน โอ้เขาทาเขาทา ข้าพี่น้องเขามาย่านเศรษฐกิจ นะครับ หมู่บ้านอยู่เขื่อนลำปาวอยู่ซอกหลีบครับ เขามาซอกหลีบ นะครับถ้า บ่เป็นทางผ่านครับแต่ว่าเป็นเป็นหมู่บ้านที่แง่เข้าไปในเขื่อนลำปาว เอื้นว่าซอกหลีบนะครับเพราะฉะนั้น กระเสาะแสวงหาจักหน่อยครับเพื่อสิพ่อ ผมก็บ่เคยมาจากเทื่อหรอกครับมากับยายติ๊กก็บ่เคยมาจากเทื่อนี่เป็นครั้งแรกนะครับ
เส้นนี้บ่แม่นผ่านเทื่อหนึ่งแล้วบ่เนี่ยยังอยู่บ่
บ่
โอ้
ก็คันลงทางก็ถามพี่น้องนะครับ
ตอนนั้นมาบ่เห็นเนาะ
แล้ว
มีป้ายอยู่
เบิ่งป้ายไปนำเนี่ยถามพี่น้องไปนำเนี่ยกัน บ่ลงใกล้กันแล้วครับเพราะว่าอยู่คุยโอ้นี่เห็นแล้วครับนี่ น้ำเขื่อนลำปาว นี่นี่ครับ สิเป็นเขื่อนแง่เข้ามาตลอดนี่นี่เป็นเห็นน้ำเขื่อนลำปาวนะครับ
เขาปลูกปลูกพืชเศรษฐกิจริมเขื่อนพุ่นน่ะหลาย
โอ้เป็นวิวที่สวยงามพร้อม
ว่า ถือว่าปลูกพืชริมเขื่อนนะนี่
เป็นวิวที่สวยงามนำเลย สวน
หลังคา เป็นหลังคาเป็นโอ้วัดวัดวัด
บ้านห้วยเตย อะ
แม่นบ่
โมเมนเลย
โอ้ยบ่แม่นเป็นเป็นเรือนเพิ่นแต่ว่าเพิ่น
โอ้นี่ครับ
คาทอลิกหรือเปล่า
บ้านห้วยเตยเป็นโรงเรียนวะนี่โอ้โรงเรียนห้วยเตย
โรงเรียนห้วยเตยพรประสิทธิ์วิทยาโอ้โรงเรียน
โอ้นี่โรงเรียนครับโรงเรียนนี่ครับโรงเรียนบ้านห้วยเตยนะครับ
ห้วยเตยพรประสิทธิ์วิทยาอำเภอตำบลสหัสขันธ์
อืมบ้านห้วยเตย
อำเภอสหัสขันธ์
อันนี้เป็นอย่างย่ายนี่คืองามแต่บ้าน
โรงเรียนน้อยๆแสดงว่าบ้านอันนี้น้อยเป็นบ้านน้อย
นี่ไหม เป็นบ้าน
เอาอันนี้อันนั้นเจอบ้านสวนเพิ่นตัวนี้
โอ้บ้าน
อ่าโอทีกวางแท้เลี้ยงงัวพร้อม
โอ้นี่บ้านห้วยเตยนะครับบ้านเล็กๆครับบ้านเล็กๆโอ้งัวหลายเลยนี่ไหม
เลี้ยงงัวพร้อมเลย
ฟาร์มงัวเขื่อนลำปาวนะครับท่านแม่นบ่โควิดสิลงสัมผัส เบิ่ง
อ่ะมาพัก
เอา ไปได้บ่เนาะครับมันเป็นน้ำแล้วครับบัดนี้
ถ้าเอาเวลาก็เลี้ยวซ้ายมันมีซ้ายไปอยู่
โอ้นี่ครับมานี่
เอาตากปลาไว้แต่นั้น ลงไปก็ได้เนี่ยมันจะเป็นลงไปแล้วมันจะเป็นมองไอ้แพหาป่านะเอาลงไปซะก่อน
อืม มาสุด
ลงไปซะก่อน
มาสุดเขื่อนเลยครับในบ้านคำเตย
อ่า
โอ้ยตากปลาเบิ่งเบิ่งเบิ่งยายเป็นตะปิ้งแซ่บจะนี่ไหม
มันจะเป็นมองแพหาป่า เออ
<laughs> ตากปลาครับนี่ครับ
ซื้อน้ำเพิ่นนะเปียงติ เอามันแห้งขามาจังซื้อเอาลงไปซะก่อน
โอ้ปลา ตากปลานะครับ
นี่นี่ไปดูท่าแพเขาเขานี่อ่า
เออนี่นี่ครับเป็น
อืม
เป็นเขื่อนลำปาวนะครับในบ้านห้วยเตย
เอามากระตากว่าในแห้งตัวนี้
บ้านห้วยเตยนี่ครับ
นั่นเดนโอ้โมเมนต์อันนี้สาม อืมตากป่าเกือบทุกบ้านตัวนี้มองตากป่า
อันนี้เป็นระดับน้ำขึ้นมาฮอดนี่บ่ยาย
ฮอดพี่แล้วนี่ระดับน้ำสูงสุด
นี่บ่ ระดับน้ำเขื่อน
เขตน้ำสูงมันจะท่วมขึ้นมาถึงฮอดพี่นะ
ฮอดพี่ระดับเขื่อน
เฉพาะประเทศบ้านสูงเนาะถุงบ้าน
โอ้ระดับน้ำสูงสุด
ยกพื้นซะสูง
ระดับน้ำสูงสุดน้ำเขื่อนลำปาวขึ้นมาสูงสุดฮอดพี่เลยครับ นี่ครับมองผมจอดรถอยู่แล้วป้านี่คือบ้านคำเตย
บ้านห้วยเตย
โอ้บ้านห้วยเตยนะครับ นี่ครับที่เห็นเขื่อนลำปาวนะครับนี่เขื่อนลำปาว นะครับเป็นส่วนที่แง่เขามากครับ บ่ ขายบ่ครับนี่ ขายอยู่บ่หรือไปกินบ่
สิเอาไปกิน
ไปหาเห็ดสิ
โอ้เห็ดปวก
จ้า
ป้าดมันออก อยู่โคกมาเมื่อกี้
เห็ดปวก
เห็ดอีหยังคะนี่
อยู่แถวนี้บ่
นี่แล้วอยุดเทิงถนนสา
โอ
โอ้้
ป้า
เห็ดปวกเห็ดปวก
ดอ่อนซ่อนเนาะ
จ้า
อันอันอันลดลงไปได้บ่นี่
ลงไปได้อยู่จ้ะ
ไปฮอดไส
อ๋อ
ก็ฮอดนี่ก็ไปฮอด
อ๋อแล้วมีหมองเลี้ยวกลับบ่จ้ะ
เขามีข้ามกลับอยู่
โอ
กลับ้นี่ละกลับห้องเก่านี่
โอ
เป็นหินบ่
้ จอดไว้นี่ละเดี๋ยวยางเราไปเอาโอ้อ่อนซ่อน
บ่บ่บ่
อ๋อมันไก่เด้
หาแตะเศร้าคนสิ
ไปว่างหัน โอ้ ก็ดีรถไถเพิ่นดุ
มาอันมาหาอันมาหาไก่ได้ดี
รถไถเพิ่นสิขึ้นมาบ่นี่บ่ ใส่ข่อยเบิ่งแหน่
อันนั้นแม่นหยังอันนั้นก็เฮ็ดคือกันเฮ็ด
อันนี้โอ้คือดอกงามแต่ของเจ้าน่ะ ฮะ
คือกันนั่นล่ะโอ
คือ มันมันตุ่มๆด้วยนี่เนาะ
้อ่อนซ่อนเนาะ มากหาเฮ็ดซะนี่
เห็ดปวกบ่นี่บ่
อืมบ่แม่นนักหาเห็ดพุ่นพุ่นทางบ้าน
เอาบ่
อันนี้สมัครเล่น โอ้
สมัครเล่น
ปกติซื้อกันพระเจ้าจ้าจ้าโอ
รถไถเพิ่นไปไสนี่
้ งามงามงาม พ่อใหญ่เราไปเบิ่งนี่ก็ได้
เดี๋ยว รถลงไปได้บ่ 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 มีหม่องเลี้ยวกลับบ่ ลงไปเลาะไปได้เลยบ่ โอ้ อ่า อ่าขอบคุณหลายๆไปนาอยู่
เอาไปยังก็เถอะเออบัดคำเมื่อมันสินั่นตัวนี่เออ
เออมันสิเหี่ยวบ่ได้
เออมันสิเหี่ยวมันนั่นเมื่อ
นี่เห็ดปวกครับที่เก็บมาเมื่อกี้นี่
เมื่อเด็ก คันเมื่อเดี๋ยวดีใครอยู่
เย็นบ่ทั้งไหน
เก็บเก็บแล้วเอาไปขายอยู่บ่นี่หรือว่าเฮ็ดกิน
กินอืม
ก็สิเฮ็ด คันสิเอาไปสิขาย
ขายซื้อก็ขาย
บ่หมายความว่า
ให้ขาย เออ
หมายความว่ากันผมบ่เอานี่เอาไปขายอยู่บ่
อืม
บ่สิเฮ็ด
โอ้ได้กินกินเสียครับท่าน
เออให้กินเอาไว้กิน
เพราะผมบ่ได้เมื่อบ้านไง
เอาคือดีเลยเฮือนเฮือนกับใกล้มองหาเฮ็ดกับใกล้บ้านเมื่อเขาไปหาโคก
บ้าน จักโตครับนี่จักโตนี่
โอ
มาซักโตจ้ะ
้ ย่ำเฮ็ดละโงกก็มีแม่นบ่
สามโตป้อ มีซื้อบ่นี่
นี่ซื้อ
ไปหา
อันนั้น
ซื้อเฮียนซื้อเลี่ยซื้อด่าง
อันนี้ซื้อเฮียนบ่นี่
หุ่นแม่นจ้ะเฮียน
อันนี้ซื้อเลี่ย
จ้ะ
อันนี้ซื้อหยังนี่
ซื้อด่างค่ะ
ดัง ดัง
โอ้พี่ไว้เพิ่นกินซะ
อ๋ออันนี้บ่ได้อยู่บ้านนี่บ่
มันนั่นเลยเนาะ ส่วนสิฮอดบ้านก็
บ่
สี่ทุ่มหกทุ่ม
บ้านอยู่พุ่นบ่
นี่บ้านที่คอกงัวฟาร์มงัวนี่
อ๋อมาหา
โอ
แต่ว่าหลังห้นึงอยู่นี่
อ๋อ
เป็นบ้านหลังงามๆนั่นบ่สูงๆนั่นบ่
อ๋อ
งัวงัวงัวหลายบ่
ฮะ
งัวหลายบ่
งัวแปดตัว
นี่นี่เออนี่เฮ็ดโอ้นี่อันนี้
ให้เบิ่งเจ้าของใน YouTube เด้อ
อันนี้อันนี้
ให้ลูกให้หลานเปิดเอากูออกอยู่
งามได้นี่ งามได้นี่นี่มันตูมนะติ๊กนี่
เออแม่นๆเจ้าพนักงานเฮ็ดนะ
อ่าเห็ดปวก
บ่ข่อยเคยข่อยเคยเห็นแต่เพิ่นไปหาเห็ดปัวแล้วหาแต่ไก่
เห็ดปวกมันสิออกเวลาใดครับ
หาข้างๆเฮือนน่ะพอดีเลยจ้ะดอก
เวลาฝนตกบ่
เวลานี่แหละฮ้อนๆเอาเอานี่
อ๋อ
ฝนตกแล้วเอาเอาเนี่ยบ่
จ้า
อ๋อ
มืออื่นนี่ออกบ่
ออก
เออก็ออกออกก็ซุ่มใต้ดิน
กลับมาหาคือเก่า
อัน
เนาะซุ่มใต้ดินออก
อันนี้บ่ได้อันนั้นดอกกันทีมร้านไว้ก็เห็นเขาเจ้าได้ก็เรียน
ฮะ โอ้สิปอกแกงนี่เนาะบัดนี้เนาะ
จ้าสิอันล่างแล้วก็เซตู้ไว้
โอ้เป็นตาแซ่บเลยแกงสดๆเนาะ
เออ
ได้ติ๊กนี่แกงสดๆนี่นะ
เจ้าว่าข่อยเงืดว่าอันหาเฮ็ดจะได้หาอันอันอันใกล้ๆง่ายดีแต่ก็เขาเจ้าไปหาแต่อยู่โคก
โอ้คันคันแม่นเอาไปขายนี่ได้หลายร้อยได้เนาะ
ได้สี่ห้าร้อยอยู่นี่
แต่กี้อยู่เฮือนแถวย่ายแหม่มันออกอยู่หัวแหม่มัน
อ๋อ
แต่หันบ่ไป
ทำบ่แม่นดอกใหญ่สิปานใดเนาะ
อืม
ตะกี้ได้อยู่สี่ห้าพัน
ออกซุปีแหม่เออ
หมายความว่ามองเดียวนี่บ่ครับบ่
มองมันออกไสก็ออกหันเนาะ
แม่นมันป่าอย่าง
โอ้น้ำปลาอย่าง
ปลาไปหาแต่ปลาบ่เขาบ่ฉีดยาเด้ปลาได้ฉีดยาก็บ่เขา
อืมปลาได้สียาบ่เขา
แม่น
ก็คือเฮ็ดไข่แหละเนาะเฮ็ดไข่มองมันเคยออกจะออก
ปลานี่เพิ่นบ่ฉีดเพิ่นตัด
อืม
แต่ปลาเดียวก็พอแล้ว
โอ้เฮ็ดปวกครับนี่
ว่าแต่ท่านเขา
ตาสะอ่อน แต่แม่นได้เมื่อเร็วสิเอาอยู่
ว่าอัน
ไม่แจง
มองคือไปอันกรีดยางนี่
เด้กับไปทางโน้นโน้นอันหน้าสีนวลกับโน้นปลาขาวนี่
อืม
ไปเบิ่งก็ต้องไปยามแรก
โน่นโน่นปลาขาว
ไปซอง
โน่นปลาขาวนี่ผมจะไปโน่นปลาขาวนี่ไปทางใด
ก็ไปนี่
เอาต้องยอดไปนี่เห็นบ่
ออกไปนี่ แม่น
ไปพี่บ่ได้บ่
ก็เรียกขวาเห็นบ่
บ่จ้ะ แม่นเลี้ยวขวามีมีไป
โอ้ไปทางพี่เนาะโน่นปลาขาวเนาะ
โน่นปลาขาวแล้วมันก็สิแล้วก็แล่นไปเรื่อยๆถามเพิ่นมันสิออกทางสะพานได้เลย
มันก็จะมีป้ายแล้วแม่ว่าติ
อืม อัน
ป้ายสั่น
บ้านดงน้อย
ของเฮานี่ของเฮานี่คือห้วยเตย
จากห้วย
มีมีหลายหลังคาเรือนบ่ครับห้วยเตย
เดี๋ยวนี้ หกสิบกว่า
หกสิบกว่า
แม่นแต่ บ่ใครมีเขาเขาบ่ค่อยอยู่บ้านเขาไปอยู่กรุงเทพเบิด
โอ้ไปอยู่กรุงเทพ
หมายความว่าผู้หนุ่มผู้สาวเนาะ
แม่นคือเขาไป
เดี๋ยวแต่
อืม
หาเงินหาคำ
ผู้เฒ่าผู้โถเฮาแม่ลูกอ่อนไปซั่น
อืม
แม่น
เฉพาะขายมาโรงเรียนแล้วโรงเรียนห้วยเตยโศกทรายน่ะบ่ มันโศกทรายบ่บ่
เพื่อนโรงเรียน
หน้าสีนวล
เฮ็ดปวกครับเฮ็ดปวกสิออกยามฝนตกแล้วแล้วเอาเอาแม่นบ่
เอาเอาแม่นจ้ะเอาสองสามหมื่นก็ออก
เอ้า
อืม
ปกติหมูหมูหนูนี่สิน้ำตลอดแต่มีเผลอนี่มันเผลอมันเลยบานแต่เก่า
โอ
โอ้เผลอ
มันสิ้ได้เป็นจุ่มๆจังซี่
เอออันจุ่มๆนี่แซ่บ
ที่เจ้าของตัวนี้
แม่น อันจากที่อันลุงแล้วไถว่างหันน่ะเพิ่นบานบ่
สมพ่อเขาไปหาเห็ดอันแม่แต่เห็ดแล้วเนาะก็ไปซ่องแต่ตีหนึ่ง
เอาหมอแบตไปซ่องเอาบ่
เขาไปไต่เอา มันจังเห็น
ไปไต้ เอา
จังได้จังไปหาเห็ดแต่ตีหนึ่งสมัยโบราณเนาะแจ้งจังหาเนาะ
แม่น
ซุมื้อนี่ตีหนึ่งแล้วโอ้นั่นแหละ
มันเห็นอยู่ว่ายามมันขึ้น
ไต่เอาไต่เอาตัวเห็น
ย่านงูย่านหยังนี่แหล้ว
แล้วก็มันตูมพร้อมเด้แจ้งมามันสิบานเออ
เขาเจ้าฮู้จักมองเขาเจ้าจะไปเลย
หันแจ้งมาฝนตกบานมันก็สะถิ่มตัวเนาะ
อืม อืมเอา ยายติ๊กสอนเฮ็ดแล้วบัดนี้
โอ้สะออน
นี่ครับอันนี้คือบริเวณเขื่อนลำปาวบ้านห้วยเตยนะครับตำบลสหัสขันธ์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
เลือดจอดเต็ม
นะครับ
สะดุ้งบักไงพุ่น
เป็นเรือหาปลานะครับของพี่น้อง บ้านห้วยเตยนะครับที่ออกหาปลากลางด่างไซม่องนะครับมีสะดุ้งอยู่ในห้วยอ่าบ่แม่นในห้วยนะครับ อยู่ในเขื่อนลำปาวนะครับ
โอ้นั่นน่ะนั่นน่ะข้างหน้าเขาบอกสะดุ้ง
เป็น เศรษฐกิจ พอเพียงอยู่แบบ
อืม
พออยู่พอกินมีความสุขนะครับ นี่คือบ้านห้วยเตย ตำบลสหัสขันธ์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ